เราแค่รู้สึกว่าพออายุเยอะๆอะ เราก็แค่รู้สึกว่าเออความ อีโก้มันลดลงมันลดลงแต่ว่ามันยังมีอยู่ไหมมันมีอยู่แล้วทุกคนมีอีโก้มีอัตตาอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า มันจะทำให้เราอ่ะมีความสุขยังไงแค่นั้นเองนะเรามองอย่างนี้ เราอยู่ กรุงเทพอยู่เราอยู่อัมพวามาสามปีอยู่สุพรรณมาสามปี บ้านเป็นคน สุพรรณจริงๆเป็นคนกรุงเทพนะแต่ชอบบอกตัวเองว่าเป็นคนต่างจังหวัดมากเลย มันรู้สึกแบบ เป็นกันบ้างรู้แบบเวลาปิดเทอมแล้วแบบแม่งได้กลับต่างจังหวัดน่ะ แม่งโคตรโคตรเท่เลย <laughs> เขียนรูปเล่นเนี่ยมันไม่ค่อยซีเรียสมากแต่ก็ยังก็ยังคิดอยู่ว่ากระบวนการเทคนิคในการใช้ใช้อุปกรณ์ในการทำงาน ในมุมมองทัศนคติของรูปที่ใส่ คือมันออกมาในงานหมดเลยไงถ้างานไหนแบบ ดูแล้วมันไม่สบายใจอ่ะ เราจะรู้เลยว่างานนั้นแม่งซีเรียสมาก มุมมองสงขลาไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของผู้คน ซึ่งต้องกินต้องใช้ทุกวันเราไม่ได้พูดถึงจิตวิญญาณของ ของอะไรที่มันดูลึกลับซับซ้อนเราพูดถึงแค่ว่าผู้คน ชีวิตผู้คนอะไรเงี้ย เรามีความรู้สึกว่า เราชอบภาคชุดแรกเพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้มันเหมือนเด็ก ว่าอันเนี้ยอันเนี้ยเอออันนี้มันน่าสนใจเพราะว่าพอ พอพองานปัจจุบันงานเริ่มนั่นขึ้นเรื่อยๆมันเป็นเรื่องของเชิงเทคนิค เราไม่อยากเขียนเฉพาะอาหารละเราอยาก เขียนบรรยากาศรอบๆของของ ของสิ่งที่มีอยู่อะไรเงี้ย นี่งานเราก็เริ่ม เริ่มกลับมาละเอียดอีกรอบแล้ว เออเราชอบ ครั้งนี้เราชอบงานเรา